สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริชาติ เนียมไทยนะคะ วันนี้เรามาพูดถึง สิบสาม ข้อพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ หนึ่ง การกดไลค์นะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าการกดไลค์ก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์หรอ ไม่ถือว่าเป็นความผิดค่ะ นอกจากว่าไปกดไลค์ข้อมูลปลอม ข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่เป็นความจริง หลอกลวง ที่มีผลทำให้เกิดความเสียหาย ต่อผู้อื่น ความมั่นคงของประเทศ เช่น ข้อมูลที่ผลกระทบต่อสังคม ความมั่นคงของชาติ และหากเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์นะคะ อาจจะเข้าข่ายความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญา หนึ่งหนึ่งสอง ระหว่างโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปี การกดแชร์นะคะ การกดแชร์ ข้อมูลปลอม ข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่เป็นความจริง หลอกลวง ที่มีผลทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น ประชาชน ความมั่นคงของประเทศได้ เช่น ข้อมูลที่มีผลกระทบต่อสังคม ความมั่นคงของชาติ และหากเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ อาจมีความผิดตามประมวลกฎหมาย มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ระหว่างจำคุกตั้งแต่ สามถึงห้า ปีได้ค่ะ การโพสต์รูปเกี่ยวกับเด็ก การโพสต์รูปเด็กหรือเยาวชนโดยไม่ได้รับความยินยอมหรือไม่ได้ขออนุญาต ต้องมีการปิดบังหน้านอกจากจะยกย่อง หรือการเชิดชูความดีงามถึงจะสามารถกระทำการโพสต์ได้ทั้งนี้หากเข้าลักษณะ เป็นความผิดมาตรา สิบสี่ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งมีโทษจำคุกถึง ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน โพสต์สิ่งลามกอนาจาร เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าสิ่งลามกอนาจารไม่ควรโพสต์หรือเผยแพร่ด้วย ประการทั้งปวง ถือว่าเป็นความผิดกฎหมายและไม่ควรกระทำ และเป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้หากเข้าลักษณะเป็นความผิดมาตรา สิบสี่ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ การเป็นแอดมินเพจนะคะ หน้าที่ของแอดมินเพจต่างๆ คือ ต้องสอดส่องดูแลความเรียบร้อยตลอดจน มอนิเตอร์ความคิดเห็นของลูกเพจไม่ไม่ให้ไปในเชิงลบและขัดต่อกฎหมาย หากลูกเพจแสดงความคิดเห็นที่มีผลต่อกฎหมาย แอดมินมีหน้าที่ลบจากพื้นที่ หากไม่ลบหรือซ่อนข้อความนั้นจะถือว่ามีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ เช่นกัน ทั้งหากเข้าลักษณะเป็นความผิดมาตรา สิบสี่ โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกินเสียชีวิต ห้ามโพสต์ภาพผู้ที่เสียชีวิต รวมไปถึงให้ข้อมูลเรื่องการเสียชีวิต ยิ่งเป็นโพสต์ดูหมิ่น หรือแสดงความเกลียดชัง ไม่ว่าจะเป็นญาติคนสนิท หรือแม้แต่บุคคลที่มีชื่อเสียง หากเข้าลักษณะความคิดเห็นพรบคอมพิวเตอร์ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท การโพสต์ด่าว่าผู้อื่น การด่าทอผู้อื่น ซึ่งหน้าก็ถือว่าเป็นความผิดแล้ว แต่หากโพสต์ด่าว่าผู้อื่นโดยไม่ขอข้อมูล นั้นเป็นเท็จ ก็มีโทษหากเข้าลักษณะความผิดพรบคอมพิวเตอร์จำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท ฉะนั้นควรสะกดกั้นอารมณ์แล้วอย่าไปลงกับสื่อโซเชียล มิเช่นนั้นอาจโดนทั้งจำทั้งปรับได้นะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่น การจะเอาอะไรของใครไปใช้ ต้องมีการขออนุญาต และให้เครดิตก่อนทุกครั้ง เพื่อไม่ให้เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่น เช่นเดียวกับโลกออนไลน์ การจะโพสต์ข้อความ เพลง รูปภาพ วิดีโอใดๆ ต้องบอกแหล่งที่มา ให้เครดิตหรือ อนุขออนุญาตเจ้าของก่อน มิเช่นนั้น เข้าลักษณะความผิดพรบคอมพิวเตอร์มีความผิด มีโทษจำคุกถึง ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การฝากร้านก่อนจะมีบทลงโทษที่ชัดเจนออกมา เราได้เห็นการฝากร้านใต้โพสต์ของผู้อื่นมีชื่อเสียง และดารามากมาย แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำได้แล้ว หากไม่ได้รับอนุญาตเพราะการฝากร้านในโซเชียลมีเดียถือเป็นสแปมหรือรบกวนผู้อื่น มีโทษปรับสูงสุด สองแสน บาท ฉะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีก่อนค่อยฝากร้านนะคะ การฝากร้านก่อนจะมีบทลงโทษที่ชัดเจนออกมา เราได้เห็นการฝากร้านใต้โพสต์ของผู้อื่นมีชื่อเสียง และดารามากมาย แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำได้แล้ว หากไม่ได้รับอนุญาตเพราะการฝากร้านในโซเชียลมีเดียถือเป็นสแปมหรือรบกวนผู้อื่น มีโทษปรับสูงสุด สองแสน บาท ฉะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีก่อนค่อยฝากร้านนะคะ ส่งรูปภาพ หากเป็นการส่งให้เพื่อนหรือญาติ อาจเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อความรู้สามารถ ส่งรูปได้แต่หากเป็นการแชร์ภาพ หรือนำไปใช้ในการพาณิชย์ หรือสร้างรายได้ ต้องขออนุญาตและทำให้ถูกต้องก่อน มิเช่นนั้นอาจมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้หากเข้าลักษณะความผิดมาตรา สิบสี่ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ซึ่งมีโทษจำคุกถึง ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การส่งอีเมลเพื่อขายของ โดยที่เจ้าของอีเมลไม่ได้ให้ความยินยอม ถือว่าเป็นความผิดนะคะ นอกจากจะมีการลงทะเบียน Subscribe อย่างถูกต้องแล้ว เป็นจดหมายข่าวหรือโปรโมชั่นให้แบบนี้สามารถทำได้ และหากพบว่าเข้าลักษณะเป็นความผิด มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จำคุกไม่เกิน สอง ปี การส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส โฆษณาหลายคนน่าจะเคยได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส โฆษณาจากแบรนด์ต่างๆ ซึ่งต้องได้รับความยินยอม ได้รับข่าวสารโฆษณาจากเจ้าของ หมายเลขก่อน ถึงจะกระทำได้ มิเช่นนั้นอาจถือว่ามีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ และอาจถือว่าเป็นสแปมปรับสูงสุด สองแสน บาทค่ะ พบข้อมูลผิดกฎหมาย กรณีพบว่ามีการแสดงความคิดเห็นที่ผิดกฎหมาย เช่น แสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ และรวมไปถึง เฟซบุ๊ก ในระบบเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราจากบุคคลอื่นทำไว้ ที่ไม่ใช่เจ้าของคอมพิวเตอร์ เราสามารถแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ เมื่อแจ้งแล้ว ลบข้อมูลดังกล่าวออก เจ้าของเครื่องคอมพิวเตอร์จะไม่มีความผิด พบ